คำว่าเพื่อนอาจจะดูไม่มีความหมายสำหรับใครบางคน แต่สำหรับพวกเราหกทับสองแล้วคำว่าเพื่อนนั้นมีความหมายเกินจะบรรยาย เพราะว่าเพื่อนนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะยามทุกข์หรือยามสุข เราก็พร้อมที่จะก้าวไปพร้อมกัน ถึงแม้ว่าบางครั้งเราอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้าง ผิดใจกันบ้างก็ตาม แต่นั่นแหละคือความทรงจำดีๆ ที่เราไม่อาจลืมว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีเพื่อนดีๆ ที่คอยให้คำปรึกษาและปลอบใจเราเมื่อยามที่เราผิดหวัง และคอยเป็นกำลังใจให้เราเมื่อยามเราท้อแท้ ไม่สุขใจ เพื่อนคือใครคนหนึ่งที่หวังดี เพื่อนคือคนช่วยงานไม่ต้องเอ่ย เพื่อนคือคนที่ไม่เคยซ้ำเติมหรือวิ่งหนี เพื่อนคือคนที่คุยสนิทแม้ห่างไปหลายปี เพื่อนแบบนี้ใครมีคง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวดีเดือนประโคนชื่อเล่นปุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุภาดาเดือนประโคนค่ะ ชื่อเล่นชื่อป้อมค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอมราจุมศิลป์ชื่อเล่นชื่อก้อยนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิราศิรชัย ชื่อเล่นชื่อโอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอารีประเมินชัย ชื่อเล่นมีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายดำรงอาสาวะครับ ชื่อเล่นน้อยหน่วงครับผม
เมื่อก่อนเคยมีกันเพิ่มสีสันให้ห้องเรียน เมื่อก่อนเคยนั่งเรียนเป็นนักเขียนนินทาเพื่อน เมื่อก่อนเป็นเด็กดี แต่บัดนี้เป็นไม่ได้ เพราะขาดเพื่อนปลอบใจและในใจรักเพื่อนเอ่ย
ความห่วงหา เอื้ออาทรไม่เหมือนเดิม ใช่มัน
ค่ะ ความรู้สึกที่มีต่อห้องมหกทับสองนะคะ เพื่อนๆก็นิสัยดี กันทุกคน ถึงแม้จะมีการทะเลาะกันบ้าง แต่พวกเราก็รักกัน ค่ะนี่ก็ขอให้มหกทับสองโชคดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ความรู้สึกที่มีต่อห้องมหกทับสองนะคะ ความรู้สึกว่าห้องห้องของเราเนี่ยสะอาดมากเลยค่ะ และเพื่อนๆก็มีความเป็นกันเองมาก รักกันดีถึงแม้จะมีทะเลาะกันบ้าง
ว่าเธอรับได้หรือไม่ และฉันต้องทำยังไง
ส่วนความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนนี้ เขาพูดกันว่ารักแท้มันหายาก แต่มันก็หายากกว่าเพื่อนแท้ ในระยะเวลาหกปีมานี้ ในเวลาอยู่ร่วมกันได้รู้จักกันได้เข้าใจกัน มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นได้ง่ายๆที่ทำให้พวกเรา พวกเรามหกทับสองมีความผูกพันกันถึงเพียงนี้ และได้เป็นส่วนหนึ่งของเสียงหัวเราะความสนุกสนานที่เป็นอยู่นี้ มันดีมากๆโรงเรียนบ้านบุวิทยาสรรค์แห่งนี้เป็นโรงเรียนที่พวกเราได้เติบโตมาตั้งแต่เด็ก จนจบม หก เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่จะลืมหรือว่าจะพรากจากความทรงจำที่ดีๆอย่างไม่รู้ลืม
เมื่อผมได้รู้จักกับเพื่อนๆมหกทับสองผมรู้สึกว่าเพื่อนๆ ช่วยเหลือกันดีมีน้ำใจให้เรากันบ้างครับ และเพื่อนๆก็น่ารักกันทุกคน สุดท้ายนี้ผมขอให้เพื่อนๆมีความสุขต่อไป และผมจะไม่ลืมเพื่อนๆมหกทับสองครับ
ครับความรู้สึกของผมก็ตั้งแต่ มาอยู่ ในห้องมหกทับสอง ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆทุกคนน่ารักทุกคนครับ ครับ เพื่อนๆมหกทับสองก็เป็นกันเองมากเลย ครับ ขอขอบคุณครับ
คนที่เคยเคียงข้าง
สวัสดีครับ ผมหัวหน้ามหกทับสองความรู้สึกของผมที่อยู่ในห้องเรียน ผมเพื่อนๆทุกคนดีกับผมมาก ยามที่ผม มีอุปสรรคใดๆ เพื่อนๆทุกคนก็มาให้ความช่วยเหลือให้ความปลอบใจที่ผมมีความทุกข์ ในการทำงาน เพื่อนๆทุกคนก็ช่วยเหลือผมดี โดยตลอด ผมในความจำทรงจำของผม ผมจะไม่ลืม เพื่อนๆทุกคนเลยที่เพื่อนทุกคน ช่วยเหลือ ผมมาตลอด สุดท้ายนี้ผมก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนในห้องเรียนมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง